เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pacify Pacify นั่นเอง สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมผีที่วันนี้ผมจะมาโซโล่กันนะโอ้ย พูดดีๆได้ดีกว่านะพูดดีๆโอเคครับสวัสดีท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Pacify หรือว่า Pacify มาอ่านไงวะเกมนี้ น่าจะอ่านได้ทั้งสองอย่างนะโอเคสำหรับเกมนี้ รู้สึกว่าผมจะเคยอัดลง YouTube ไปอยู่นะเคยอัดลงช่องไว้อยู่เออเออใช่ใช่ใช่เคยเคยอัดไปอยู่เมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนั้นเราก็มีลูกเด็กมาเล่นด้วยไงแต่ตอนเนี้ยเราต้องมาเล่น single player ยังไงเกมแบบนี้เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะไปไม่ต้องพูดมากว่ากด single player ไปเลยโอเคไป let's go ไปผมพอจะจำโอ้ยเยอะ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  กูปิดไฟทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้เนี่ยไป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  เราต้องหาทางเข้าไปก่อนนะโอเค ปึ๊บ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว Try to save her but I fail โอ้ยยอมแพ้ละโอ้อ่านไปงั้นแหละไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เรามีรูปปั้นอยู่ตรงนี้นะมีไม้ เฮ้ยตุ๊กตา แล้วกูต้องไปไงเนี่ย รู้สึกว่าเกมนี้ก็คือถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบเป็นเกมมันเป็น pattern pattern แบบว่าไงอะเอาไอ้ตุ๊กตาที่เราหยิบมาเนี่ยแล้วก็ไปเอาไปเผาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออน่าจะใช่แหละ เฮ้ยกูมาถูกทางไหมเนี่ย โอ้ย เจอบันได เฮียเล่นคนเดียวมันก็ขนลุกดีเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้เฮียขนลุกขนลุกจริงขนลุกจริงไอ้เฮียขนลุกจริง ไอ้เฮียปกติมาเล่นคนอื่นถึงจะเล่นคนเดียวด้วยไปแล้ว เฮ้ยขนลุกขนลุกจริงเนี่ยคุณผู้ชมผมขนลุกจริงเนี่ยเลย นี่ขนลุกจริงไอ้สัตว์ รอขี้หากุญแจก่อน มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย เก็บตุ๊กตานี้ไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางนี้มึงไปทางนู้นกูมาทางนี้ไอ้สัตว์กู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 ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องกูมาทางนี้มึงไปทางนู้นเชิญไปเลยน้องไม่กูปิดประตูให้ด้วยแล้วไหมดิไอ้เหี้ยไหนตอนแรกบอกไม่กลัวไง ทุกขำทำเหี้ยอะไรไอ้เด็กเวร นี่เราขึ้นไปไหนเนี่ยห้องใต้หลังคานะกุญแจผมยังไม่เจอนะ เฮ้ยบรรยากาศไม่ได้จัดเลย นี่เดี๋ยวพวกเด็กน้อยอ่ะ ที่กลัวเกมแบบเนี้ย เฮ้ย มีลูกโลกด้วย ขับทำเหี้ยอะไรวะสัตว์ ฮะก็กุญแจปัญหาจากไหนวะ หากุญแจไม่เจอแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้คือทางที่เรามาใช่ไหมโอเคกูลงกลับทางเดิมก็ได้ ผมว่าเราลองไป เราลองไปไอทางที่ ไอไอเด็กไอผู้หญิงเมื่อกี้เดินไปดูแล้วนะ เข้ามาพ่อมึงตีแม่งเลยไหมไอเด็กเหี้ย เฮ้ยกุญแจกุญแจ hall key เดี๋ยวเดี๋ยว hall key นี้ไอห้องนะปะไอไอห้องด้านล่างอะที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ กูไปแล้วกูไปแล้วเฮียกูไปแล้ว อย่าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอย่าตามมานะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮ้ยเราห้องนี้มาได้วะอ๋อคีย์ห้องนี้เองเหรอ ทางเดิมทางเดิมอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยยชิบหายเลยเลยกูมาคนเดียวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกุญแจโอเค bed bedroom ห้องนอน เฮ้ยมันคลั่งแล้วกูยังไม่ได้เผาสักตัวเลยมันคลั่งด้วย เฮ้ยมีกุญแจเอ้ย เรามีเราเรามีนี่อยู่เรามีตุ๊กตาอยู่ไม่เป็นไร โอ้ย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  เฮีย แล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อนี่ห้องเดิมนี่หว่า เมื่อกี้ผีมันซิ่งไปอ่ะ ผมเป็นเด็กแว้นเลย เฮ้ยเฮ้ย She come she come she coming she coming เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไกลๆเลย ไปไกลเลย ยังบินอยู่ด้านบนด้วย อย่านะกูมีตุ๊กตานะ กูปาเลยนะไอสัตว์อย่านะ ใครเปิดประตู กูไปแล้วกูไปแล้ววิ่ง ใครเปิดประตูวะ เฮ้ย โอ้ what the fuck up อืมอย่าชี้ข้ามเลยข้าม อืมกูไปแล้ว เฮ้ยกุญแจ Attic key มันห้องอะไรวะห้อง attic อันนี้ห้องนอน ถ้ากุญแจ attic มาแต่เราไม่เจอ base basement อะ นี่ระเบียงระเบียงไม่น่าจะมีอะไรไป speedrun หน่อย เมื่อกี้มันบินผ่านมาทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยสับสนทาง เฮ้ยมันบ้าอย่านะไอ้เหี้ยมึงอย่าอย่าเข้ามาไอ้สัตว์มึงเข้ามากูต่อยนะไอ้เหี้ยมึงอย่าเข้ามาไอ้เหี้ยแม่อย่าอย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโซ่เลยแม่กูไปแล้ว Get away from me bitch เฮ้ยมันโง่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 ผีโง่ผีโง่ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว กูจะหา basement key ไงเนี่ยเออมึงลงไปมึงลงไปเลยชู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 ไปเลยไปเลยสัตว์ไป เล่นจะเป็นชั่วโมงแล้วยังหากุญแจไม่เจอเนี่ย โอ้ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ๋อที่แท้ก็คือมาเปิดห้องนี้ก่อน โอเค ที่เหลือแค่เผาโอ้ยเด็กเด็กวิ่งไปไหนไอ้หนุ่ม โอเคตอนนี้เราเปิดห้องใต้หลังคาได้แล้ว ไม่ใช่ห้องใต้หลังคาดิห้อง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้ว อืมไปแล้ว อย่าตามกูไป อืม อืม สัตว์ ไอ้ผี โอเคตอนนี้เราต้องลงไปชั้นใต้ดินก่อน โอเคเจอแล้ว โอเคโอเค โอเคกูใส่มาละ โอเคไม่กลัวไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัว มึงหัวเราะเหี้ยอะไรเด็กเปรตมานี่ มานี่มานี่ โอเคกูเผาเลยแล้วกัน อืม อืมกรีดร้องไปไอ้หนู มา อย่าอย่ามึงอย่ามาอย่ามาห้องนี้นะไอ้สัตว์ห้องนี้ safe zone นะไอ้เหี้ยอย่าบินเข้ามานะ โอเค มันอยู่ไหน ซ้ายขวาโอเคไป ตัว เด็กแปดตัว ไอ้สัตว์กูไปแล้วเหี้ยเหี้ยเหี้ยใครวิ่งวะไอ้เหี้ยกูไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีไอ้นี่อยู่ ไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านบน กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย โอเคมึงบินต่อไปแล้วกันไม่ต้องมายุ่งกับกู โอเคไปเผาต่อ ปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วย ต่อเลยไอ้เหี้ย โอเคผมเก็บตุ๊กตานี้ไปก่อนเอาไว้กันผี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องตามกูมา fuck กูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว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  โอ้ยปิดไฟทำเหี้ยอะไร มึงเล่นตุ๊กตาไปแล้วกันไม่ต้องมายุ่งกับกู เวลามึงเป็นทองแต่กูไปแล้ว ไอเด็กอยู่ไหนเด็ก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  โอ้โหไม่ต้องเจอมึงก็ได้กูไปแล้ว เด็กอยู่ไหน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 โอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไอ้เหี้ยวิ่งมั่วเลยพวกมึงอะไปไหนละ โอเคเจอแล้วเจอแล้ว มานี่วิ่งซนเลยนะ โอเคปิดประตูด้วยหาไม้มาเจอแล้วไป โอเค โอเคเรามีตุ๊กตานี้อยู่ เราพอจัดการมันได้มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน เด็กไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เงียบ ไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านบนนี่เองเด็กอยู่ไหนวะ เฮ้ยเด็กอยู่ไหนวะ อืมไปไหนหมดเนี่ย อย่าอย่านะอย่านะอย่ากูไม่มีตุ๊กตาให้มึงเล่นนะ เฮ้ยเด็กเด็กเด็กมานี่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 มา โอ้ panic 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 don't panic โอเค เดี๋ยวเราเผาตุ๊กตาถูกตัวไปเนี่ย ใช่ดิตุ๊กต้องตุ๊กตาตัวนี้ดิ แล้วทำไมมันเหลือห้าตัวเท่าเดิมวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สวย ไอ้เหี้ยมึงปีนเข้าห้องนี้ได้ไงวะไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โหอยู่ก็เป็นเพื่อนเลย อืม สวัสดีเจ๊หน้าขาวจัง โอเคแล้วทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย เย้ย ไม่ไหวจริงว่ะมันต้องเล่นมันต้องเล่นมันต้องเล่นหลายคนนี่ไอ้เกมเหี้ยเนี่ยแม่งไม่ไหวจริง เออโอเคถือว่าสนุกแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย